รู้ยังคุณยายชาวญี่ปุ่นวัย หนึ่งร้อย ปีบอกว่าเคล็ดลับอายุยืนคือการเล่นเกม เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักล่าสุดนะคะสำหรับเกมเมอร์อย่างพวกเราค่ะ เพราะว่ามีเกมเมอร์รุ่นเก่าอายุถึง หนึ่งร้อย ปีอย่างคุณยายอันโดอุชิที่ในปัจจุบันเนี่ยก็มีกิจวัตรในการเล่นเกมมากว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ โดยคุณยายนะคะบอกว่าคุณยายมักจะเล่นเกมเนี่ยทุกๆวันวันละ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วในศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือว่าสุดสัปดาห์เนี่ยก็จะมีการเล่นเกมกับเหลนที่อายุเพียงแค่สี่ขวบเท่านั้นแถมยังเป็นเกมเมอร์ตัวจริงด้วยนะ เพราะว่าคุณยายเนี่ยชอบขิงหลานแบบสุดๆเลยค่ะว่า เก่งสู้ยายไม่ได้สักที ซึ่งเกมโปรดของคุณยายนะคะ ก็มีอยู่ สอง เกมด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ Tetris แล้วก็ Bomberman ที่เล่นบนเครื่องของ Super Famicom ค่ะ ซึ่งเครื่องปัจจุบันที่คุณยายเล่นอยู่เนี่ยเป็นเครื่องที่ สาม แล้วค่ะ เพราะว่า สอง เครื่องก่อนหน้านี้เล่นจนพังเลยล่ะค่ะ คุณยายยังบอกอีกนะคะว่าการเล่นเกมแบบนี้ค่ะ เป็นการบริหารสมอง ขยับตัวขยับนิ้ว บริหารร่างกาย แล้วก็ช่วยให้มีความสุขค่ะทำให้สุขภาพเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มีอายุที่ยืน แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าการเล่นเกมเนี่ยช่วยให้อายุยืนจริงหรือเปล่า ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จ้าเน่.